สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามในช่องของเราครับ วันนี้ที่สุดหนึ่งในร้อยราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ฟังจบจองทันทีเลยกับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด S ปี สองพันสิบสาม ครับ รถสวยๆ มือเดียวป้ายแดง วิ่งมา หนึ่งแสน ต้นๆเองนะครับ รถสวยจริงๆครับเพื่อนๆ ไม่มีประวัติการติดแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้น รถเดิมๆ สเกิร์ตรอบคันจากโรงงาน สวยลงตัว โอ้โหครับ วันนี้ราคาเดินทางมาเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ ในตลาดขายกันอยู่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ วันนี้จัดไปเลย ตอบแทนลูกค้านะครับ ใครมาก่อนได้ก่อน ใครจองก่อนได้ก่อนครับ คันนี้สวยลงตัวขับดีมากๆครับ โอ้โหครับ ใครสนใจนะฮะคันนี้ Civic สวยๆเลยนะครับ ต้องรีบเลยนะฮะ ไม่มีอีกแล้ว เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย ผ่อนเบาๆ ยาวๆ สบายๆ Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด S ปี สองพันสิบสาม คันนี้รอท่านอยู่ รถอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆ ต่างจังหวัดรีบเลย โอนจองเพียง สามพัน บาท นัดหมายวันรับรถขับกลับบ้านเลยนะครับ สวยๆ ลงตัว ใครสนใจจองคันนี้ไม่ต้องคิดมากครับ รถคัดให้แล้ว สวยแล้วลงตัวแล้วและถูกที่สุดแล้ว สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ